กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เป็นโพไซดอนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม โพไซดอนใต้ทะเล ในวันนี้เราจะมาเล่น map อะไร One Piece Open One Piece Open Sea ใช่ใช่ใช่ One Piece Open Sea นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะฟาร์มที่ไหน ถ้าสงสัยว่าเลเวลมาขนาดนี้ได้ยังไง เออไปดู อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมเนี่ยก็จะหอกแล้วก็ตีตีตีน้ำตีน้ำเนี่ย XP มันก็เพิ่มอ่ะแล้วผมตีน้ำตีน้ำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วเลเวลมันก็เพิ่มอ่ะ ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยแล้วแมกมาก็มาเจอแถวๆต้นไม้ นะ คุณแมกมาเยอะอยู่ตรงต้นไม้แมกมาดีหรือเปล่าไม่รู้เลยนะเพิ่งเล่นใหม่ แมกมาดีหรือไม่ดีอย่าลืมบอกกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่บอกก็ไม่บอกนะ อย่าลืมบอกกันด้วยว่าดีไหม ส่วนกระโปรงก็เอาไว้จากเกาะหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่ามันโคตรไร้ค่าเลย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันไม่ไร้ค่าอันนี้มัน ใช้ได้อยู่ นี่ต่างหากแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ มันต่อยไม่ได้ มันตีไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว อิเล็กโตยังไงล่ะ อิเล็กโตโดนน้ำและไฟไม่ช็อตด้วย นะ I am Poseidon แย่ง มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ถ้าแมกมาโดนน้ำมันก็ควรจะเป็นหิน แต่ถ้าน้ำโดนแมกมาก็เป็น obsidian นะไหมครับ เราก็จะพูดมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดมากเป็นพิเศษแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ มาที่เกาะนี้ เกาะมันดูเล็กดีผมคิดว่าเกาะนี้นี่แหละที่เราควรฟาร์ม นะผมคิดว่าเราน่าจะต้องมาฟาร์มเกาะนี้ เพราะผมไม่รู้ว่าต้องฟาร์มก็ได้แต่เกาะนี้มันดูเล็กอะ มันน่าจะเป็นเกาะที่ควรฟาร์ม อุ้ยสีดำ เก็บหอกไปก่อนหอกไป อ่ะ ถ้า แม็กมาโลเกียด้วยใช่ไหมเนี่ย เราไม่ได้มาหาเรื่องเขาเรามา อะไรอะ อะไรอะอ่านไม่ออกอะช่างมันเถอะ เก็บไปก่อน ปัมปะรัมปัมปะ ปะระปะรัมปะปะ ปะรัมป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 ะปะระรัมปะปะ มาไม่รู้ อะไรทุ่งตังอะ อะไรทุ่งตังเรื่องพันเพื่ออะไร ทอชเลย ทอชโอเคได้ทอชมา ก็ถือว่าไม่ดีแหละ เอามาทำอะไรอะทอชอะ เพราะมันต้องมี Easter egg ลับอยู่ ละมั้ง เพราะมันต้องมี Easter egg ลับ นะ โอ้เล็กมาไม่โอ้โอ้ย เนี่ย เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย อ่า นี่จะเสร็จแล้วจะไป ตัวนี้ใช้65 ล้านโอเค แต่โอเค ว่าไงวัยรุ่นเมาแตงโม นายกากมากเลยนะ ว่าที่นี่มันก็ควรฟาร์มอยู่นะ ฟาร์มที่นี่น่าจะดี เก็บตังค์พันบาทเพื่อทอดงงๆ อะไรเอาไว้ทำอะไรลนคางอะ มันลนคางก็ดีๆไปให้ฉันลนคาง กูลนทั้งตัวมึงเลยก็ได้อะ สงสัยว่าไฟมันร้อนเกินไปลนแล้วเขาก็ให้ไปเลย อย่าลืมบอกด้วยว่าไอ้หมอนั้นหายไปไหนแค่ลนคางมันหายไปแล้ว เราแค่ลนคาง แค่ลนคาง แค่ลนคาง RIP คนโดนลมทาง อ่ะ เว้ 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 ไฟใต้น้ำมันต้องดับ มันไม่ดับอ่ะ นี่ไฟโดนน้ำแล้ว ไฟโดนน้ำไม่ดับ อะไร ไฟใต้ทะเล เรียกไฟอะไร แบบไฟที่มันใช้น้ำมันอ่ะ ใช้น้ำมันใส่ใต้น้ำแล้วก็จุดไฟใต้น้ำอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ สีเหลือง ผมไม่เข้าใจ อะไรสีเหลืองๆอ่ะ มันกดใช้มันมีแสงอะไร เออใช่ ผมไม่ได้จะถามว่าสีเหลืองก็จะถามสีเขียวด้วย สีเขียวคืออะไร สีเขียวก็คือ green ไง สีเหลืองก็คือ yellow ทุย ไม่ใช่ เฮ้ย มุกไม่หนุกเลย ไม่หาตัวเนี่ย ไม่เทเลย เหนียว ว่ายน้ำไปอย่างมีความสุข โศกสัน ผมเจออยู่ตามต้นไม้นะ เนี่ย ไอ้ผลแมกมาเนี่ย อะไรมันอ่านว่าอะไร มากุ มากุ แมกมาฟอร์ม โอเค ตัวนี้ชื่อมากุ มากุ แล้วก็เป็นท่าแมกมาฟอร์ม เราใกล้ถึงแล้ว แล้ว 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 <coughs> โอ้ย เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ย เล่นจนเจ็บคอ ถามว่าไอ้หอกโง่ๆอยู่ไหน กล่อง เอ้ย นั่นบอสนี่นะ ว่าเราต้องเตรียมตัวกันหน่อยแล้วแหละ เพราะบอสมันน่าจะแบบตีแมกมาได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทกับบอสตัวนี้ เราจะค่อยๆแอบลักลอบเข้าไป โอ้ หีบดำของรักของข้า แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อะไร นี่อะไร ขนมปัง เหยียบท็อตไปเลยเนี่ย ไม่มีประโยชน์ นี่อะไร เมล็ดพันธุ์พืช เลย เอ๊ะ เมล็ด ไว้เคี้ยวเล่น ถึงตังค์อีกแล้ว เนี่ยคืออะไรเศษพวกเนี้ย แอปเปิล พายแอปเปิล แอปเปิล ไอแอปเปิลเพนมา เพราะว่าพร้อมแล้ว ตีอะไร 24 ล้าน จะตีไหวไหมวะ โอ้โห ไม่ไหว โอ้โห มันเอาไอเทมกูไปแทบหมดเลยละมั้งเนี่ย ก็อยู่เหมือนเดิมไง ไอเทมพวกเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง กูไม่รู้อะ ไม่รู้อะไรเลย และไอเทมอันเนี้ยมันคืออะไร แท่งทองเหรอ อ้าว มันคืออะไรแก บอกมาซะดีๆ นี่ หวัดดี หวัดดี โอ้ เสื้อขาดเหรอครับเนี่ย ว่าไงวัยรุ่นสองตัว มายืนอะไรกันสองคนเนี่ย แอบมายืนด้วยคนที่สาม เฮ้ย มายืนกับพวกมึงหรอก โอ้ อะไรเล่นไปทั่วเลย อ่ะ คลิปนี้จบแค่นั้นแหละ พอ ขี้เกียจนะ ก็จากลากันได้ด้วยดีนะ ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับโพไซดอนคนนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปนะ ไว้เจอกันเด้อ อะไร ใหญ่ฉันต้องเอาจริงนะ โอเค เข้ามาสิ ปืนกลางทะเล ปุ้ง Shut up. โอ้ ฉันตาย ตายเพราะอะไร จมน้ำตายอะไรเงี้ยเหรอ เพราะว่าโดนไอ้ผู้หญิงนั้นยิงตาย ประมาณนั้นละมั้ง ของเต็มตัวเลย ของอะไรเนี่ย เอ๊ะ บ๊ายบายแล้วกัน อย่าลืมกดซับตะไคร้ด้วยนะ เอาไว้กันยุงนะ บ๊ายบาย